คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่วันนี้ไปจะเจอกับคุณสิริมาที่จะมาเล่าเรื่องเศรษฐกิจปากท้องใกล้ตัวกันเร็วมากขึ้นนะคะสักประมาณเวลานี้แหละค่ะหกนาฬิกานะคะวันนี้ชวนคุยกันปีใหม่เนี่ยค่ะบางคนไปเที่ยวตามแผนบางคนไม่ได้ไปไหนเลยบอกว่าติดภารกิจทำงานอย่างเช่นเราสามคนนะคะบางคนบอกว่าไม่ไปดีกว่าแหมกังวลโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ทั้งหมดนี้มีผลชัดเจนเลยไปตรวจสอบที่สถานีขนส่งเงียบเหงาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านๆมา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สถานีขนส่งจุดใหญ่ๆเนี่ยค่ะเงียบเหงามาก แต่ว่าเบื้องต้นสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมก่อนนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านด้วยนะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไปไหนมาครับเห็นไม่เห็นหลายวัน
คะ กลับบ้านค่ะ กลับภูมิลำเนาเดินทางท่องเที่ยว
อ๋อ
แต่ว่าเดินทางท่องเที่ยวที่เป็นบ้านเกิดของตัวเองไม่ได้ไปไหนเลยนะคะไปพบปะผู้คน
ค่ะ
กลุ่มเล็กๆ
เออ
นะคะ ไม่ได้ไป
เอาเฉพาะที่บ้าน
กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลับไปที่บ้านนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นตอนนี้หลายคนกังวลนะคะ แล้วก็กระจายไปหลายจังหวัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประเมินนะคะ ว่าโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวแน่ๆนะคะ ไม่คึกคักค่ะ ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวบางแห่งออกมายอมรับนะคะ ว่ายอดจองแล้วก็ยอดที่คนโทรเข้ามายกเลิกห้องพักค่ะคุณผู้ชมหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่บนยอดภูทับเบิกค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านคุณธีรเดชค่ะอากาศหนาวเย็นอากาศดีแต่ไม่ช่วยอะไรนะคะ
ครับ
เพราะว่าบรรยากาศที่พักทั้งโรงแรมจุดกางเต็นท์ร้านอาหารค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะทำให้นักท่องเที่ยวที่เคยจองห้องพักจองจะไปกางเต็นท์ยกเลิกการจองนะคะ
อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะต้องติดป้ายบอกว่าว่างนะคะ แล้วก็เดิมเนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยววางแผนมาเที่ยว แต่เมื่อมีข่าวโควิดกระจายออกไปหลายจังหวัดตอนนี้ยกเลิกนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว บรรยากาศก็เงียบเหงาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็เงียบขึ้นเยอะเนาะถ้าเทียบจากทุกปี แล้วก็ โดยภาพรวมก่อนหน้าที่ มีกระแสว่าโควิดอะไรเข้ามาอะไรงานเนาะ
อืมตอนแรกนี่ ยอดจองเข้ามาเต็มหมดเลย
อืมก่อนหน้าก็คนก็จองเยอะครับช่วงนี้เดือนนี้ไปถึงกลางมกรา ส่วนมากคนก็จองกันหมดแล้วแต่ว่าช่วงนี้คนก็ cancel ไปเกือบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ประมาณ
อืม
เขาค้อก็บางตาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวหายไปเยอะเลยค่ะ ทั้งโรงแรมร้านค้าชุมชนบางแห่งก็บอกว่าต้องปิดให้บริการ ผู้ประกอบการโรงแรมบอกว่านักท่องเที่ยวยกเลิกจองห้องพักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยืนยันนะคะ ส่วนคนที่ยกเลิกจองห้องพักนะคะพร้อมที่จะคืนเงินให้ หรือว่าเลื่อนออกไปก่อนก็ได้ค่ะ ไม่มีกำหนดเลย เพื่อรอให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะคลี่คลายลงค่ะ
โดยนโยบายการคืนที่พักของเข้าค่ายนะคะ จะให้ลูกค้าเนี่ยได้เลื่อนการเข้าพักโดยไม่มีกำหนด คือไม่มีกำหนดระยะเวลาเลยจะมาจองอีก หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีให้หลังก็ได้ เอาให้ลูกค้าสบายใจกับสถานการณ์โควิดก่อน แล้วจึงจะจองเข้ามาใหม่โดยลูกค้าเนี่ยจะมีเครดิตค่าห้องเก็บไว้กับเรานะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการคืนเงินเลยเนี่ยอยากยกเลิกเลยเนี่ยเราจะคืนเงินให้ลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้เลื่อนไปยาวๆเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง
อืม
ปีก็รับได้นะคะคุณผู้ชมบางส่วนจองผ่านเราเที่ยวด้วยกันค่ะเป็นโครงการของรัฐบาลที่บอกว่าอาจจะต้องจ่ายเงินไปก่อนตอนนี้อ่าลังเลนะคะกลัวเสียสิทธิ์นะคะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เลยนะคะคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะผู้เบิกจ่ายตามโครงการนี้เขาขอเรียนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบของประชาชนที่จองโรงแรมที่พักไปตามโครงการไปแล้วแต่ว่าไปไม่ได้นี่นะคะเพราะว่าติดโควิด สิบเก้า รวมไปถึงอยากจะรักษาชื่อเสียงของผู้ประกอบการโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการค่ะก็สามารถที่จะให้คนที่ไปจองนี่นะคะเลื่อนการเข้าพักออกไปได้ก่อนค่ะโดยที่ไม่เสียสิทธิ์ค่ะกระทรวงการคลังเขาบอกว่าขอความร่วมมือสมาคมโรงแรมไทยแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักเนี่ยค่ะที่เข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันทุกแห่งพิจารณาเลื่อนวันเข้าพักให้กับประชาชนหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะพิจารณาคืนเงินให้กับประชาชนโดยการเปลี่ยนแปลงการจองดังกล่าวเนี่ยถือว่าไม่เป็นการผิดเงื่อนไขของโครงการแล้วก็โครงการจะยังคงจำนวนสิทธิ์ให้กับประชาชนด้วยนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาบอกว่าตอนนี้พิจารณานำเสนอคณะรัฐมนตรีขยายระยะเวลาโครงการออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมไปถึงกำหนดระบบการเลื่อนวันเข้าพักสำหรับประชาชนที่ได้จองโรงแรมที่พักเพื่อเข้าพักตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปด้วยนะคะตอนนี้ธนาคารกรุงไทยค่ะเขาบอกว่าจะดำเนินการปรับปรุงระบบให้สอดรับกับการดำเนินการของกระทรวงท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะแจ้งเลื่อนโทรไปที่ call center ได้ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ แล้วก็เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะคะ หนึ่งหกเจ็ดสอง ซึ่งปีใหม่ปีนี้นะคะเงียบเหงายังเห็นได้ชัดอย่างที่เรารายงานกันไปนะคะททท.เขาประเมินเลยนะคะว่าตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจนถึง สาม มกราคมก็คือเมื่อวานนี้จะมีการเดินทางที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านครั้งรายได้ประมาณหมื่นกว่าล้านบาทอันนี้ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่การเดินทางอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ ล้านครั้งรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ ก็หายไปพ้อสมควร
โอ กำลังจะฟื้นอยู่แล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาค้อเนี่ยทุกปีเนี่ยยิ่งเป็นปีใหม่รถติดครับหลายกิโลเมตรฮะ
ใช่ ค่ะ อืมเราจะได้รายงานว่ารถติดตามสถานที่ท่องเที่ยวเพชรบูรณ์นี่คุณธีรเดชนี่ภูมิใจทุกครั้งที่เป็นช่วงวันหยุดยาว
เออ <laughs> เออ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
พวกลานกลางเต็นท์ต่างๆ
ค่ะ
อืม
ที่จะไปดูแสงแรกของปีเนี่ยโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยผู้คนเต็มไปหมดแต่ว่า
ค่ะ อืม
ปีนี้ก็ยังไม่เห็นภาพนั้น
ครับ เออแต่ว่าอย่างทับเบิกเนี่ยพอทราบข่าวปุ๊บเขาก็จัดการทันทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลงพื้นที่ไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีการปิดพื้นที่ชั่วคราวด้วยสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะแต่ทีนี้คือถ้าเกิดว่าไปไปตามร่างของประกาศ
ค่ะ
สบคนะครับเตรียมที่จะมีการออกมาเนี่ยว่าวันนี้อาจจะเห็นพวกร้านอาหารบางร้านนะครับขายรูปแบบคือว่าซื้อกลับบ้าน
ใช่
หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคือว่าอยากจะนั่งกินที่ร้านเนี่ยทางร้านก็จะต้องมีการวางมาตรการแบบเคร่งครัดด้วยคือต้องมีการคัดกรองแล้วก็ต้องจำกัดคนที่มาใช้บริการนะครับ
ค่ะ ซึ่งก่อนที่ร่างประกาศจะชัดเจนเนี่ยค่ะ ดิฉันลองไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายตามริมทางเป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยค่ะ ว่าเขาว่ายังไงถ้าหากว่ามีการให้ซื้อกลับบ้านกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าประกาศโดยรวมที่เป็นของสบคเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมที่นายกลงนามเนี่ยค่ะ อาจจะเปิดช่องนะคะ ให้ทางจังหวัดเป็นคนจัดการ อย่างกรุงเทพมหานครก็ต้องรอท่าทีของกรุงเทพมหานคร ซึ่งร้านค้าร้านอาหารหลายร้านเขาบอกนะคะว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือ เพราะว่าเชื่อว่ารูปแบบนี้เนี่ยค่ะจะช่วยลดการกระจายโรคได้ค่ะ อย่างร้านโจ๊กนะคะ คุณผู้ชมดิฉันไปพูดคุยร้านนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าเขามีให้คนนั่งเนี่ย สามถึงสี่ โต๊ะเท่านั้น เจ้าของร้านเขาบอกว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือ ถ้าหากว่ากทมให้ขายเฉพาะซื้อกลับบ้านเท่านั้น ถ้าขายแบบซื้อกลับอย่างเดียวยอดขายเขาจะหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ซึ่งการระบาดในรอบนี้เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจะต้องปรับตัว แล้วก็เรียนรู้การขายผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยค่ะ
น่าจะ ดีขึ้นนะในความคิดผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นเลย นะฮะเราก็ตอนนี้กำลังยังคุยคุยกันอยู่ว่าเฮ้ย จะปรับเปลี่ยนยังไง เพราะว่าเราค่อนข้างโลเทคมาก่อนนานแล้วฮะเป็นครอบครัวขายกันเป็นครอบครัวมากกว่า
รอบแรกยังไม่ได้เข้าแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
รอบนี้ถ้าหากว่าให้ปรับรูปแบบควรจะต้องไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ค่ะ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านขายอาหารอีสานอยู่ในตลาดย่านบางเขน เขาบอกว่าเขาเตรียมถุงพลาสติก เตรียมถ้วยพลาสติก เพื่อเปิดขายอาหารแบบซื้อกลับบ้าน เจ้าของร้านเขาบอกว่าหลังจากโควิด สิบเก้า ระลอกแรกลูกค้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว หลายคนเนี่ยค่ะปรับตัวได้ ขณะที่บางร้านเขาบอกว่าเตรียมเพิ่มมาตรการนะคะคุณผู้ชม ถ้าคนไหนไปซื้อร้านเขาแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัยเขาก็จะไม่ขายให้ค่ะ แล้วก็คาดหวังเหมือนกันว่ามาตรการการซื้อกลับบ้านจะลดการแพร่กระจายโรคได้ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับสภาพ เพื่อช่วยกัน ให้ความปลอดภัยทั้งทั้งทั้งคนขาย ทั้งเราแล้วก็ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าที่มา เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
ไอ้เราก็เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
หากช่วยกันอย่างนี้ได้มันก็น่าจะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ไม่ได้กังวลเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีแค่ว่าไม่กี่วัน
อืม
เดี๋ยวเขาก็ต้องปรับกับเราได้ว่าเรา ใส่ถุงได้นะอย่างเงี้ย
อืม
บอกลูกค้าเราอ่ะ
ค่ะ
เขาก็โอเคเรา
ค่ะอย่างตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าร้านเนี่ยค่ะกลับบ้านสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะ ก็ เจ็ดสิบ
แม้การขายเฉพาะกลับบ้านนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เห็นว่าลองไปถามคนที่ขายคนซื้อเห็นด้วย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าบางส่วนก็สนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการซื้อกลับบ้านนะคะ
ใช่ คนซื้อเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ยินดีนะคะให้ความร่วมมือเพราะว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เขาก็ซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขายอมรับว่าช่วงนี้อาจจะซื้อน้อยลงหรือว่ากินน้อยลงกว่าเดิมค่ะเอาไปฟังเสียงผู้ซื้อกันหน่อยค่ะ
อืม
เพราะว่าการซื้อกลับบ้านนี่มัน ก็ไม่ได้ช่วยการแพร่ที่แบบนั่งกินกับร้านอะไรอย่างนี้ เพราะว่านั่งกินกับร้านก็ ก็รู้อยู่นะว่าเปิดปากอะไรนู่นนี่แล้วส่งแบบว่าผ่านภาชนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสติดมากกว่าซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว
เอาฟังเสียงทั้งสองฝ่ายกันไปแล้วทีนี้ลองมองในแง่ดีบ้างคือการให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้นเนี่ยอ่ะอีกมุมนึงอาจจะทำให้ยอดขายลดลง
ค่ะ อืม ใช่
แต่มันก็เป็นโอกาสของผู้ให้บริการซื้ออาหารแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Rider เนี่ยจะมีรายได้แล้วคราวนี้
ถูกต้องค่ะดิฉันพูดคุยกับไรเดอร์แล้วก็คนที่ให้บริการซื้ออาหารออนไลน์นะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะที่มีการคลายล็อกไปเนี่ยค่ะรายได้เขาหายไปเพราะว่าประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็รับประทานอาหารนอกบ้านมากขึ้นแต่ว่าพอรอบนี้อาจจะมีการให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเนี่ยค่ะน่าจะเป็นโอกาสของพวกเขามากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
ผมว่ามันดีขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าแน่นอนครับ โทรศัพท์มันสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับมันสั่งได้สะดวก แล้วก็ปลอดภัยทั้งทั้งคนขับแล้วก็ทั้งผู้รับด้วยครับ
ค่ะ
เฉลี่ยต่อวันถ้าในในมาตรฐานนะครับบุคคล วันละพันหนึ่งพันพันหนึ่งพันได้อยู่นะครับ
แล้วพอคลายล็อกเหลือเท่าไหร่
มันก็จะ down ลงมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปครับ วันละเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่ที่ความขยันบุคคลด้วยครับใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็ถ้ารายได้เราลดลงใช่ไหมครับแต่รายจ่ายเรายังคงเดิมเนี้ยเราก็ต้องแบบ active ตัวเองมากขึ้น
คือแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้ถ้าสมมุติว่ายังยังยัง ยังอยู่ในล็อกเนี่ยลูกค้าออกมาทานไม่ได้ ทางออกของเขาก็คือผ่านแอปพลิเคชันถูกไหมฮะยอดมันก็ มากกว่าเดิมเพราะลูกค้าอยู่บ้านไม่สามารถจะมานั่งทานได้นะฮะแล้วก็เนี่ยก็เป็นโอกาสสำหรับ Delivery ต่างๆ
นั่นเป็นหลากหลายมุมมองของร้านอาหารนะคะ แต่ว่าอีกมุมมีเสียงสะท้อนจากสมาคมภัตตาคารค่ะ ที่คุณธีรเดชบอกไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
อืม
ทีนี้มาดูตัวเลขกันหน่อยนะคะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวมีหวังยิ่งซ้ำเติมร้านอาหาร เพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนะคะ อย่างคุณธนิวันกุลมงคลเนี่ยค่ะเขาเป็นนายกสมาคมเขาบอกว่าเขาทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ขอให้นายกรัฐมนตรีทบทวนหน่อยค่ะ มาตรการนี้ถ้าหากว่าให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ร้านอาหารกระทบหนักแน่ๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ มูลค่าธุรกิจค่ะคุณผู้ชม สี่แสนล้านบาทต่อปี ถ้าไม่ให้นั่งกินที่ร้าน โอ้โห หายไปนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ไม่ใช่แค่นี้นะคะ กระทบกันเป็นลูกโซ่ค่ะ ที่แน่ๆคือการจ้างงานที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดการจ้างงานกลับมากันได้ไม่นานค่ะ ถ้าขายกลับบ้านอย่างเดียว มีโอกาสเห็นคนตกงานเพิ่มเติมขึ้นอีก ไม่ใช่แค่นี้นะคะ สินค้าเกษตรที่เป็นวัตถุดิบ หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยค่ะ ขายได้น้อยลงกระทบตามมา ยังไม่พอรายได้รัฐโดยเฉพาะส่วนที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็เก็บได้น้อยลงด้วย ถ้าจ้างงานน้อยตามไปด้วยเนี่ยค่ะ ทุกอย่างกระทบหมดเลยนะคะ สมาคมบอกว่าที่ผ่านมาทางร้านอาหารเขาก็เคร่งครัด คัดกรองคนเข้าร้านอยู่แล้ว แล้วก็ตระหนักถึงความปลอดภัยค่ะ ซึ่งสมาคมบอกอีกนะคะว่าโควิดระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้มีต้นตอมาจากร้านอาหารเลย ก็อยากจะให้รัฐทบทวน
อืม
ขอให้ร้านอาหารเนี่ยค่ะประกอบกิจการตามเดิมสำหรับมาตรการนี้ก็ต้องรอนะคะ อย่างในกรุงเทพมหานครต้องรอดูท่าทีของกรุงเทพมหานครด้วยเขาว่าจะว่ายังไงนะคะ
อืม
เออ
ค่ะ คือบางร้านเนี่ยบอกว่าคือถอดบทเรียนจากรอบที่ผ่านมา เขาบอกว่าถ้าให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ร้านของเขาเนี่ยมันไม่คุ้ม
ใช
เพราะว่าลูกค้าน้อยลงแล้วไหนจะค่าจ้างพนักงาน
่
คนในร้านอีกแบบนี้ปิดไปเลยดีกว่า
อืม
แล้วก็เปิดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เอาเฉพาะช่วงคนมากๆ แล้วบางร้านอย่างชาบูหมูกระทะเขาบอกของเขาซื้อกลับบ้านไม่ได้
ค่ะ ถูกต้อง
อืม
อันนี้เดือดร้อนเลย
ค่ะบางร้านบางคนเขาไปเสพบรรยากาศไงพอไปรับประทานอาหารที่แบบว่าอาหารอร่อยและบรรยากาศดีด้วยมันยิ่งแบบส่งเสริมกระตุ้นทำให้
ครับ
อืม
กินอิ่มแล้วก็จ่ายเพิ่มขึ้นด้วย
เออ เพลินๆแต่ทีนี้มันมีข้อมูลทาง วิชาการสิฮะที่บอกว่าเนี่ยเรื่องของร้านอาหารเนี่ยมันมีข้อมูลวิจัยออกมาใช่ไหมไปนั่งแบบรวมๆกันโอกาสที่จะติดเชื้อนี่ก็มีทางนี้อย่างที่บอกไป
อ่า ค่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวเราต้องเฝ้าติดตามดูว่าวันนี้จะประกาศเป็นยังไง
อืม
ลูกค้าเองก็ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องอยู่ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะตรงโต๊ะเนี่ยเขาบอกว่าตามร้านอาหารเนี่ยคอยเช็ดคอยถูตลอดเลย
ค่ะ ใช่
คอยฉีดแอลกอฮอล์แบบนี้ป้องกันนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะหรือว่าจะมีมาตรการเบากว่านั้น อย่างเช่นให้นั่งทานในร้านได้ แต่ว่าจำกัดจำนวนคน
ครับ
อย่างเช่นมีรอบนึงบอกว่าให้เข้าไปนั่งได้ไม่เกิน สี่ คน หก คน
ค่ะ
อืม
หรือนั่งกันได้ห้ามนั่งตรงข้ามกันต้องเว้นระยะห่างนะคะอันนี้ก็
อืม
ค่ะนี่ต้องปรับกันอีกรอบทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อด้วยนะคะ
ต้องดูอีกที
อืม